มาเด้อพี่น้องเอ้ย อาบน้ำเด้ออาบน้ำอยู่อ่างเฮือนเจ้าของเองเด้อ เบียร์กินก็มีเบียร์เรื่องงานหันห้างบ่ไปงานได้มื้อนี้สี่งานห้างานบ่มีเงินใส่ซอง บ่มีเงินใส่ซองก็เลยอาบน้ำอยู่นี่บ่ได้เสียเงินจะเก็บ บาทนึงก็บ่เสียนะน้อยคิวไฟไหม้ใช่
อันนี้ได้ไฟไหม้ได้
ฮะ บาทนึงก็บ่ได้เสียเด้ออาบน้ำอยู่อ่างเด้อจ้า
อร่อยอร่อย <laughs>
อาบน้ำอยู่อ่างลอยเด้อลอยก็ได้อ่างนี่นะสบายอยู่ห้องไม้เย็นสบาย บ่ได้เสียเงิน ค่าลงหาดอีกเด้ออาบอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยไปจากอาบแล้วมาเด้ออาบฟรีอาบฟรีเด้อสงกรานต์นี่นะ
ผู้ใดฮ้อนมาเด้อมา
บ่ได้จ่ายค่าลงหาดเนาะบ่ได้เสียเงินใส่บัตรใส่ซองเด้ออินที่บ้านเจ้าของเอง
ผู้ใดฮ้อนมาเด้อฟังลาวมา
ผู้ใดสิมาลักเครื่องอยู่เหือนข้าพเจ้าก็บ่ได้ลักดอกข้าพเจ้าบ่ปะเฮือนข้าพเจ้าเฝ้าเฮือนเด้อ สงกรานต์บ่ไปใส่ยันขี้ลักขโมยมาลักของ ได้สิจักนาทีละ
นาทีหนึ่ง
อืม อีขุดก็อาบน้ำเย็นสบายสบ เย็นมาเด้อมาเด้อมาเด้ออาบน้ำเย็นสบายสบายบ่ได้เสียค่าลงหาดเด้อ บ่ได้จักมาอินงำก็มาเด้อ สี่งานมื้อนี้นะ กันไปสี่งานก็แปดแสนแล้วพี่น้องเอ้ยชื่อหัวมาเผาก็เกิดได้เครื่องโตแล้ว บ่ไปไส บ่ไปไสกินอยู่บ้านสบาย น้ำก็มีอาบ ใครอยากเล่าอย่างก็บ่ได้สนใจเด้อ การมันฮ้อนใจแหละก็อาบน้ำใส่สบาย โฮมไม้ก็ทิวทัศน์ก็ดีดีทายโฮมไม้ดิไม่ถึงโฮมไม้ โฮมไม้เนี่ยมันก็ปากไหมมันก็พากไหม
เนาะ
โฮมไม้ก็เหมาะเจาะเลย
อืมวิวสวยงาม
มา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 
พอละ